โอเคแล้ว สวัสดีค่ะหมวยอายเจ๊อายหมวยเอ้ย นี่วันนี้เราจะพาน้องเอ๋ยมาทำการบ้าน
หวยอายเจ๊เอ๋ย
เฮ้
มาปัดให้หน่อย
อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้นะคะไหนๆพ่ออ่านโจทย์การบ้านให้ก่อนนะคะอันนี้เป็นใบงานใบสร้างงาน ใบสร้างงานของน้องเอ๋ยนะโจทย์บอกว่าอะไรนะ ให้นักเรียนนำเปลือกไข่มาติดบนรูปไข่ที่กำหนดนี่ แล้วก็ให้นักเรียนออกแบบไข่ที่หนูชอบตามจินตนาการ และตกแต่งให้สวยงาม
แล้ว เขียนชื่อแล้วก็เขียนเลข7ตรงที่มันเป็น
อ๋อ
รู้แล้ว
ใช่ใช่ น้องเอ๋ยเขาอยู่อนุบาล2/7ไงห้องคุณครูเมตตานะ
ก็ให้แม่ลองไม่บอกที่แม่2/7
2/7เหรอคะ เดี๋ยวน้องเอ๋ยจะทำอันนี้เนาะเอาเปลือกไข่มาแปะใช่ไหมเป็นการบ้านที่คุณครูให้มานะคะ เป็นใบงานตอนนี้มีโควิดไปโรงเรียนไม่ได้ก็ทำใบงานนะคะ
อันนี้มันแตกเองเลย
นี่ไหนดูซิไหนโชว์เปลือกไข่หน่อยซิเราเตรียมมาแล้ว คุณพ่อไปล้างน้ำแล้วไม่ผึ่งลมมาแล้ว
เว้ยไม่ต้องบีบ
นี่เปลือกไข่แล้วเราเอากาวแปะเลยนะ
เดี๋ยวจะมาวาดรูปด้วย
จ้าจะมาวาดรูปโชว์ด้วย
แต่มันมี ไข่มันมีสองสี
จ้า มาเดี๋ยวเราเริ่มติดกันดีกว่า มาไหนดูซิ
ครับจ้ะ
น้องเอ๋ยนั่งเลยค่ะน้องเอ๋ย นี่ถ่ายใบงานเล
เปิดไม่ได้
ย
เปิดไม่ได้
พ่อเปิดให้ก่อน
บีบเหรอ
บีบเลยบีบไข่ได้เลย น้องเอ๋ยก็บีบไข่ก่อนนิดนึงเนาะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะได้ติดยากนะคะ เดี๋ยวพ่อจะทากาวให้ที่กระดาษนะคะตรงรูปไข่นะคะ
ไม่น่ารักค่ะเอง
อยากทาเองเหรอได้เลย นี่
ระวังกาวเลอะมือนะ บีบให้
พอแล้วพอแล้วลูกแค่นี้แหละ ทากาว
เพราะว่าถ้าบีบเยอะมันก็จะทำยาก
ทาตรงรูปไข่นะคะ มาพ่อช่วยจับ แปะได้แปะได้ เดี๋ยวให้น้องเอ๋ยทาก่อนนะทากาวให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวแปะกัน ตอนนี้เราทากาวเสร็จแล้ว ทากาวเสร็จแล้วน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยแปะได้เลยค่ะ เอาไข่ค่อยๆแปะนะคะเรียงดีๆนะคะเรียงเป็นรูปไข่เลย โอ้งานศิลปะเรียงข้าวเรียงข้าว
จับได้ไม่เป็นไรหรอ
อีกเอาหน้าสีไข่ขึ้นมาสิคะ เอาด้านสีส้มๆขึ้นมาสิคะ
อันนี้เจ๊ก็ไม่เคยว่า
แปะเลยแปะให้เต็มเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้แปะเลย ไหนเจ้าอายก็จะวาดรูปเหรอคะ
อันนี้
วาดรูปกีตาร์เหรอคะ ดีจังเลย
ดูอันนั้น
ได้เลย
ดูกีตาร์อันนั้น
นี่น้องเอ๋ยก็แปะได้ แปะเลยค่ะน้องเอ๋ย
อันที่เป็นโค้งๆแล้วก็บิดได้
จ้า
บิดแบบนี้ได้
ใช่เราก็แปะแปะบีบบีบลงไปมันก็ติดเข้าไปแล้ว เก่งมากเลย
แบบนี้ง่ายมาก
โอ้ง่ายมากเลยเหรอคะ
แต่หวังว่ามันจะพอนะ
โอ้ยพออยู่แล้วนี่ไข่เยอะเลยเราเตรียมเปลือกไข่มาเยอะเลย3ใบเลย เรากินไข่เจียวกันแล้วเราก็ไปล้าง <laughs> ใช่ไหมคะน้องเอ๋ย น้องเอ๋ยแปะไปเลย
เราทำเอ็นที่เล็กเอง วันนี้ยังไง
มาเลยมาพ่อช่วยแปะด้วยดีกว่า ช่วยกันเนาะ
เราจะต้องทำตรงที่มันมีกาใช่ไหม
ตรงไหนตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วนะ
ไม่ต้องทากา
โอ้กันบ้านเอ๋ยแปะไข่เรียบร้อย คราวนี้น้องเอ๋ยกำลังจะวาดรูปไข่แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ โอ้โห ไข่ของน้องเอ๋ย โหไข่ใบใหญ่เลยอันนี้ไข่อะไรคะ
ไม่รู้อันนี้ของขวัญอันนี้ของขวัญวันเกิดที่เจ๊เคยให้พ่อแอน
ไข่ในรัง โอ้ค่ะของขวัญวันเกิดนี่โชว์
ใหญ่กว่าอันนี้อีก
ได้เลยเป็นไข่นกกระจอกเทศใช่ไหม ใบใหญ่
นอกจากแค่การมันเกิดมันจะต้องตัวใหญ่เท่านี้นะ
โอ้นกกระจอกเทศต้องตัวใหญ่เลยนะ
ไดโนเสาร์ก็ได้
โอ้ไข่ไดโนเสาร์เลย โอเคได้เลย
อันนี้คือไดโนเสาร์ไข่ของไดโนเสาร์ ว่าการก็ระบาย
ทีนี้ไข่ตามจินตนาการ ระบายสีเราจะเขียนลายบนไข่ดีไหม เราใส่ลายบนไข่ด้วยไหมลายรูปหัวใจลายอะไรเงี้ยเอาป่ะ มีลายไหมไข่อ่ะ
ก็มีนะ
อ๋อก็มีเหรอ
ไข่ไดโนเสาร์มีลายจุดๆ
โอ้มีลายจุดๆน้องเอ๋ยเติมเลยระบายสีไข่ให้สวยงามเลยค่ะ
เราต้องทำจุดๆให้ไข่กันถึงจุดๆมันจะได้ไม่ต้องหายไป
จ้า ใส่จุดให้ไข่ก่อนได้เลยไข่ไดโนเสาร์มีจุดสีส้มด้วยของน้องเอ๋ย
อันนี้จริงทุกค่ะจุดของไดโนเสาร์ จุดของไดโนเสาร์จะเป็นสีขาว
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าถ้าเราใช้สีขาวมันก็จะกลบจุดไปหมด
จ้า
เราจะต้องพยายามใช้สีอีก
อ่า อันนี้น้องเอ๋ยระบายสีก่อนนะ นี่เจ้าอายเขาก็มาช่วยน้องเอ๋ยมาอยู่เป็นเพื่อนมาวาดรูประบายสี มาทำอะไรเป็นเพื่อนน้องเอ๋ยเนาะ
ศึกของไข่เริ่มเลอะขึ้นมากเรื่อยแล้ว
น้องเอ๋ยระบายจุดเสร็จแล้ว
ไข่แม่ก็เป็นตัวสีม่วง
โอ้เอาเลย
อันนี้ของที่โรงเรียนจากห้องครูพัฒ
จ้าอ๋อของห้องครูพัทให้มาเหรอคะ
ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วเหลือแค่นิดเดียวเอง
โอ้ จ้า
เมื่อก่อนแล้วก็จะสีส้มอันนี้ของชื่ออาตอนที่ได้มาจากห้องครูแม่ตา
จ้า
คิดไว้ใช่ เดี๋ยวเจอาจะต้อง
น้องเอ๋ยระบายสวยเหมือนกันแล้วเนี่ย
แล้วนะ
อุ้ยดึงไข่หลุดหมดแล้ว
เดี๋ยวเจอา
ต้องรอแห้งก่อนนะคะน้องเอ๋ย
อีกแล้วนะ เดี๋ยวเจอาจะต้อง
โอ้โห
ตอนเราระบายสีม่วง
อันนี้
เราเขียนตรงนี้
ไข่ไดโนเสาร์ มาแล้ว
เดี๋ยวนะจะไปดูตุ๊กตาไหม จะไปดูตุ๊กตาไหม ตอนนี้มันกองกันเป็นกำเลย
นี่ น้องเอ๋ยโชว์ผลงานหน่อยค่ะน้องเอ๋ย น้องเอ๋ยยกขึ้นมาโชว์หน่อยสิคะ โอ้โห ผลงานไข่ อันนี้คือไข่อะไรคะ
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์โอ้โหเก่งมากอ่ะโชว์เลยสวยๆเลยอ่ะบอกครูหน่อยบอกคุณครูแม่ตาหน่อยว่าน้องเอ๋ยทำอะไรแล้ว
มันหลุด
นิดหน่อยนิดหน่อยหลุดนิดหน่อยนะ
เมื่อกี้ค่ะเอย หยดมันก็ ปิ้วก็เห็นมันมีไข่เพิ่ม
กาวยังไม่ค่อยแห้งไงไม่เป็นไรเราแปะเพิ่มได้ทีหลังเนาะ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวคนมีคนมากด subscribe กดกระดิ่งให้อายกับเอ๋ยเยอะเลยเนาะดีไหมคะ ดีไหมดีไหมดีดีอยู่แล้ว <laughs> วันนี้อ่ะ
เอาเปิดไข่ไปเล่นอะไรได้ไหม้
โอ จะเอาเปลือกไข่ไปเล่นอีกเหรอครับวันนี้เอ๋ยก็ ทำใบงานแล้วชิ้นที่หนึ่งนี่เปลือกไข่กับ
เอ้ย
วาดรูปไข่ตามจินตนาการนะ
เดี๋ยวโดนบ้า โอ้
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบาย
บายบาย
จ้าบ๊ายบายจ้ามีอะไรพูดไหมคะ
อันนี้อะไร อยากให้พ่อเอาไปดูตัวกาตา
เฮ้ยยังอยากให้พ่อไปดูก็ตาอ่ะได้เดี๋ยวพ่อไปนะคะอ่ะ bye bye ทีหนึ่ง bye bye
ค่ะเอาไปเล่นทำอาหารได้ไหมอ่ะ
อ่ะได้เดี๋ยวไปเล่นต่อได้นะคะอ่ะน้องเอ๋ย bye bye ก่อน bye bye อ่ะ
เอาไปเล่นค่ะ
bye bye อ่ะไป
เอาไปเล่นทำอาหารนะ เอาไปเล่นทำอาหารไปดูตัวกาตาเกินไปอ่ะ